สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวหลักสูตร Effective Problem Solving นะครับที่เป็นหลักสูตรออนไลน์ นะครับที่เราทำกันมาเรียนรู้ร่วมกันมาเนี่ย ครั้งนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเป็นเรื่องของ นะครับ การวิเคราะห์หาสาเหตุ การยืนยันสาเหตุนะครับ การออกแบบการทดลอง นะครับ การใช้คำถาม why why นะครับ เพื่อถามหาต้นตอลึกๆ ว่าทำไมสาเหตุนี้มันถึงเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดจากอะไร ยังไง ไล่ไปเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับ เมื่อ ทีมได้ข้อสรุปแล้วนะครับ จากการถาม why จากการถามด้วย 5 why หรือ why why ทีมได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วว่า สาเหตุลึกๆของสาเหตุนี้ ไม่งงนะครับ สาเหตุลึกๆของสาเหตุนี้ นะครับ เกิดจากอะไรบ้าง หรือองค์ประกอบของสาเหตุนี้เกิดจากอะไรบ้าง เราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดจากที่เราวิเคราะห์กันมานะครับ จากที่เราถาม ด้วยคำถาม 5 why นะครับ มาถึง step ต่อไปครับ อุตส่าห์วิเคราะห์มาตั้งนาน อุตส่าห์ทดลองมาตั้งนาน นะครับ อุตส่าห์นั่งถาม 5 why กันตั้งนาน หน้าดำคร่ำเครียด นะครับ มาถึง step นี้ก็เป็น step ต่อเนื่องครับ เมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันคำว่าทุกคนคือทุกคนในทีม เข้าใจตรงกันแล้วว่าสาเหตุ ที่น่าจะเป็นไปได้จริงๆหลักๆของ ปัญหานี้เกิดจากอะไร ต้นตอมันเกิดจากอะไร องค์ประกอบของมันนะครับ เกิดจากอะไรบ้าง มาถึง step นี้ก็เป็น step ที่เมื่อรู้สาเหตุก็ต้องทำไงครับ รู้สาเหตุแล้วนี่นะครับ ก็ต้องลงมือแก้ไขนะครับ ฉะนั้น step นี้ก็คือ step ของการทำเรื่องของ corrective action การปฏิบัติการแก้ไข ซึ่งวิธีการมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก จริงๆขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนก่อนหน้านี้ก็คือการวิเคราะห์สาเหตุ นะครับ สมมุติคราวที่แล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า สาเหตุที่ผิวของชิ้นงานมันไม่เรียบ นะครับ เราไปทดลองมาแล้วปรากฏว่า เรื่องของใบมีดที่มันเก่าก็มีผล ผิดสเปคก็มีผล นะครับ คูลแลนต์นะครับ ที่ มันหมดสภาพก็มีผล นะครับ การฉีดไม่ตรงตำแหน่งก็มีผล นะครับสัดส่วนการฉีด coolant ระบายความร้อนไม่ matching กับเรื่องของ speed ก็มีผล คือเราไปทดลองแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อไอ้นี่มีผลต่อไอ้นี่จริงๆด้วย นะครับฉะนั้นในทีมก็ต้องมาคุยกันครับว่า ถ้าอย่างนั้นสาเหตุนั้นจะแก้ไขยังไงดีนะครับซึ่ง นะครับ คำว่าแก้ไขยังไงดีเนี่ยทีมต้องช่วยกันคิดครับต้องระดมความคิดระดมประสบการณ์ ที่เราเอาคนหลายๆคนมาช่วยในการแก้ปัญหาเพราะเป็นการ brainstorming brainstorm brain ก็บอกอยู่แล้วว่าเอาสมองมา ไม่เน้นปริมาณคน นะครับเน้นสมองเน้นประสบการณ์เน้นความรู้ นะครับเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มันจะได้ช่วยกันมองรอบด้านนะครับฉะนั้น step นี้ก็ช่วยกันคิดครับว่า ถ้าอย่างนั้นเรื่องของระบบระบายความร้อนระบบ cooling แก้ไขยังไงได้บ้างต้องใช้คำว่าทำอย่างไรได้บ้างนะครับมันจะได้มีทางเลือกหลายๆทาง เรื่องของการใช้ใบมีดนะครับอายุการใช้งานของใบมีด นะครับจะแก้ไขเรื่องนั้นยังไงได้บ้าง มีวิธีการอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ว list แนวทางการแก้ไขออกมาให้หมดก่อน นะครับ และ ช่วยกันอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของ ช่วยกันประเมินหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกทางเลือกนี้ ถ้าเลือกแก้ไขด้วยวิธีการ A ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรข้อจำกัดคืออะไรความเสี่ยงคืออะไร การลงทุนคุ้มไหม นะครับถ้าเลือกแนวทาง B นะครับมันจะไปแบบไหน มันดียังไงมันเสียยังไง นะครับ ต้องทำแบบนี้ก่อนเพราะอย่าลืมว่าการแก้ไขปัญหามันใช้ทรัพยากรครับ ใช้เงินใช้คนใช้เวลาใช้อาจจะต้องลงทุนเพิ่ม invest เพิ่ม ฉะนั้นให้เราคิดแบบเจ้าของกิจการนิดนึง นะครับคิดแบบเราเป็นเจ้าของเงิน นะครับเป็น partner เป็นผู้ถือหุ้น ถ้าเป็นเงินของเราเป็นบริษัทของเรา นะครับเราจะเลือกใช้วิธีการไหน ที่มันเหมาะสมกับณช่วงเวลานั้นที่สุด นะครับ คุยกันนะครับหารือกันตกลงกัน นะครับ หาทางเลือกมานะครับเอาทางเลือกที่มันเหมาะสม กับช่วงนั้นที่สุดนะครับ ฝากนิดนึงนะครับ ปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีการเดิมๆหรือวิธีการเก่าๆ ที่ทำให้มันเกิดขึ้น แปลว่าอะไร เมื่อก่อนก็ทำกันแบบนี้ ทำอย่างนั้นแหละทำแบบนี้แหละทำแบบนี้เป็นประจำทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เมื่อก่อนเนี่ยคืองาน routine step เป็นแบบนี้ นะครับ ทำแบบนั้นแหละปัญหานี้มันเลยโผล่ นะครับฉะนั้นตอนจะแก้ไขอย่ากลับไปใช้วิธีการเดิม มันต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าเดิม extra กว่าเดิมเขี้ยวกว่าเดิมเข้มงวดกว่าเดิม มีกระบวนการมากยิ่งขึ้น หรือเป็นวิธีการใหม่ๆไอเดียใหม่ๆซึ่งไม่ใช่แบบเดิมเป๊ะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนก็เคยมีการ OJT เคย training แต่การ OJT เมื่อก่อนการ training เมื่อก่อน OJT เสร็จ train เสร็จไม่เคยมีการติดตาม ไม่เคยมีการประเมินผล ไม่เคยมีการ OJT ซ้ำไม่เคยมีการ follow up ไม่เคยมีการ reskill ไม่เคยมีการ refreshment นะครับ ก็ต้องเอาวิธีการที่ไม่เคยทำและมันช่วยได้นั่นแหละไปเป็นมาตรการในการแก้ไข นะครับไม่ใช่ก็เอะอะก็ refreshment training นะครับเอะอะก็ OJT อบรมพนักงานนะครับ ลง detail หน่อย นะครับ บางคนก็ ปัญหาสาเหตุเกิดจากเครื่องจักรก็ทำ check sheet ตรวจเครื่องจักรแล้วเมื่อก่อนมีไหมเมื่อก่อนก็มี แล้วจะแก้ไขด้วย check sheet อะไรเมื่อก่อนมันก็มีเพราะทำแบบนั้นเครื่องจักรมันเลยเสีย นะครับการแก้ไขมันต้องมากกว่านั้นนะครับเช่นไปทำเรื่องของระบบอื่นๆเป็นต้น นะครับ predictive maintenance ทำ TPM อะไรก็ว่าไปนะครับ ฉะนั้นในทีมต้องคุยกันหาไอเดียใหม่ๆ solution ใหม่ๆมาใช้ในการแก้ไข นะครับอย่างเป็นระบบ นะครับซึ่งคำว่าแก้ไขอย่างเป็นระบบเนี่ยมันต้องมองดูด้วยว่า สาเหตุนี้มันสัมพันธ์กับเรื่องอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การตั้งค่าเรื่องของ น้ำยา coolant ในการระบายความร้อน จัดซื้อเกี่ยวไหมกระบวนการจัดซื้อเกี่ยวข้องไหม ครับกระบวนการตรวจคุณภาพของน้ำยา coolant นะครับที่มีการ patrol check เนี่ยกิจกรรมเนี้ย process นี้มีผลไหม นะครับ Engineer PE นะครับที่มา set up เครื่องเวลาที่เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโมเดล กระบวนการนี้กระบวนการ set up มีผลไหม นะครับคือพยายามมองให้มันกระจายออกไปมาตรการการแก้ไขมันจะได้ครบถ้วน นะครับ เมื่อได้ไอเดียแล้วได้ solution แล้วนะครับ ให้กลับมาตรงนี้ครับ ให้กลับมาประเมินทางเลือก เท่าที่เราคุยกันมา 8 ไอเดียนะครับ ไอเดียนี้มีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงอ่ะคุยกันแล้วสรุปร่วมกันแล้ว step ต่อมาก็ สรุปครับว่าตกลงการแก้ไขปัญหานี้เราจะเลือกวิธีการนี้ณปัจจุบันนี้ณเดือนนี้ณช่วงเวลานี้ขอเลือก solution นี้ นะครับฉะนั้นคุยกันให้ชัดไปเลยว่าการแก้ไขด้วยวิธีการนี้แนวทางการแก้ไขข้อที่1ทำอะไร นะครับและให้ใส่มาด้วย ครับว่าไอ้ที่ทำอะไรเนี่ยจะแก้ยังไงเนี่ย ให้ใส่มาด้วยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่มาเนี่ยเดี๋ยวพนักงานของเราจะตบกันนะเดี๋ยวเตะกันแย่งกันแย่งงานกันนะครับเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยวิธีการนี้กูต้องเป็นคนเอาไปทำมึงอย่าเอา นะครับกลัวคนตบกันเพื่อแย่งงานนะครับฉะนั้นใส่มาให้ชัดว่า แนวทางการแก้ไขข้อที่1ผู้รับผิดชอบคือนายคนนี้นะแผนกนี้นะ กำหนดเริ่มกำหนดเสร็จคือวันนี้เวลานี้ใส่มาด้วยนะครับจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับส่วนช่องขวาสุดนะครับมันเป็นช่องของความคืบหน้า มีเอาไว้ใช้ในการติดตามผล ก็ไล่ทำแบบนี้ทีละสาเหตุทีละสาเหตุว่าสาเหตุนี้แนวทางการแก้ไขมี1 2 3สาเหตุที่2แนวทางการแก้ไขมี1 2 3ผู้รับผิดชอบเป็นใครนะครับแผนกไหน นะครับกำหนดเสร็จคือเมื่อไร นะครับความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอันนี้ก็เอาไว้ให้ Project Leader นะครับ ให้แชมเปี้ยนให้ team leader เอาไปใช้ในการ follow up ในการติดตามผล นะครับ ทีนี้ผมก็มีไอเดียนะครับ แนวทางการแก้ไขอย่างเป็นระบบก็มีไอเดียอยู่บ้างนะครับว่ามันมีประเด็นไหนบ้างที่พอจะช่วยได้มีเรื่องอะไรบ้างที่พอจะช่วยได้การแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับบางครั้งการใช้ FMEA ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆซึ่งมันจะตามมาด้วยการทำ Control Plan อันนี้คือการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ซึ่งพอมี FMEA มี Control Plan มันก็จะตามมาด้วย Procedure หรือ Instruction นะครับ การมี Inspection Standard การจัดทำเป็น Check Sheet การเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปใน กิจกรรมการ internal audit ก็เป็นการแก้ไขอย่างเป็นระบบเหมือนกันเช่นเมื่อก่อนไม่เคยมีการตรวจเรื่องนี้ พอปัญหานี้เกิดขึ้นก็เอาเรื่องนี้ไปใช้ในการ internal audit ในวาระต่อไปในรอบถัดไปอย่างเงี้ยก็เป็นการช่วยกันมองช่วยกันดูช่วยกันติดตามด้วย ถ้าเป็นสาเหตุที่เกิดจากคนก็ลองดูครับว่า บางครั้งการบริหารหรือการทำเรื่องระบบ competency ก็ช่วยได้การทำเรื่อง training need ก็ช่วยได้ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตการประกันคุณภาพนะครับบางทีมาดูว่า Check sheet อย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่า check sheet มันเป็นการทำงานกับอดีต ทำงานเสร็จแล้ว งานมันเติม ED แล้วแล้วค่อยไปตรวจแล้วค่อยเห็น งานเสียคือมันเสียไปแล้วอย่างเงี้ย อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับการทำงานในเชิงรุก ก็อาจจะใช้ Control Chart ก็ได้ก็ดีเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ Control Chart นะครับ เช่น X bar R chart X bar S chart P chart G chart U chart นะครับ ถ้าเอามาใช้แล้วมันไม่ดี แนะนำให้ตบสัก chart 2 chart นะครับ ตบหัวหน้างานนั่นแหละนะครับ อย่าไปตบใครนะครับ ถัดมาครับ ถ้าต้องการแก้ไขอย่างเป็นระบบจริง ๆนะครับ มันมี tool อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของ นะครับการทำ process capability study สาย QA Production สาย Engineer เขารู้ดีนะครับ เวลาพูดถึงค่า CP CPK PP PPK นั่นแหละตัดเกรดให้กระบวนการ กระบวนการไหนเกรดต่ำๆเกรดน้อยๆ ก็ไป improve มัน นะครับ แก้ไขมันนะครับ ตั้ง target ซะ นะครับ PPK ในบริษัท CPK ในบริษัท ถ้าเป็นเครื่องจักรกระบวนการผลิตที่มีผลต่อความปลอดภัยสูง CPK ต้องเท่าไหร่ PPK ต้องเท่าไหร่ นะครับ process normal process ทั่วไปสัดส่วนมันต้องเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับ หรือ ถ้าต้องการยกระดับความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบหรือการตรวจวัด การ inspect ก็ไปทำเรื่อง MSA ก็ได้ เช่นทำเรื่อง Gate R&R Study Attribute Agreement นะครับ ผมว่าก็เป็นตัวที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับว่าระบบการตรวจสอบ ระบบการตรวจวัดการ inspection นะครับ ปัจจุบันมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน MSA ก็เป็นคำตอบได้เหมือนกันโอเค นะครับ หรือ ถ้าเรามีการทำเรื่อง KM นะครับ Knowledge Management ก็เป็นการแก้ไขอย่างเป็นระบบตัวหนึ่ง นะครับ ก็เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ ทั้งเรื่องจากประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่แย่ประสบการณ์ของเราเอง ประสบการณ์จากที่ซัพพลายเออร์แชร์ ประสบการณ์จากที่ลูกค้าเจอก็รวบรวมไว้ เอาไว้เรียนรู้เป็นภูมิคุ้มกันในบริษัทนะครับ บางครั้งการจัดทำคู่มือจัดทำ WI นะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยได้ หรือบางเรื่องถ้ามันหนักจริง ๆ ก็ไปกำหนดเป็น target เลยกำหนดเป็นเป้าหมายกำหนดเป็น KPI นะครับ เชื่อมโยงกับระบบ การบริหารผลงาน เชื่อมโยงกับระบบ PMS ถ้ามันยังไม่พอนะครับ บางเรื่องก็นู่นแหละเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ โครงสร้างค่าจ้าง ค่าตอบแทน สวัสดิการโบนัสก็ได้นะครับ ถ้าคุยกันดีๆ แล้วไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องพวกนั้นก็ได้ ก็เป็นการตอบมีระบบการตอบแทนตามผลงาน นะครับ เชื่อมโยงกับเรื่องของการปรับตำแหน่ง ก็คือเชื่อมโยงให้มันเป็น system อะครับ กำหนดเป็นการฝึกอบรมประจำปีเพื่อเป็นการทบทวนก็ได้คือต่อไปนี้เรื่องนี้ นะครับทุกปีจะต้องมีการ refreshment การทบทวนกันเพราะเป็นเรื่องที่ serious มาก นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นตัวช่วยได้นะครับ HR ก็จะได้มีแผนหัวหน้างานก็จะได้มีแผนก็จะได้ช่วยกันตีมายกันช่วยกันเตือนกัน นะครับ หรือ สร้างเป็น core value สร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กรสร้างเป็นค่านิยมองค์กร นะครับแล้วก็ทำกันปลูกฝังกันส่งเสริมกันนะครับ มีการติดตามอะไรพวกนี้ นะครับมันก็ ช่วยได้เหมือนกันคือการแก้ไขอย่างเป็นระบบมันต้องบูรณาการหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง มา หากันซิงก์กันแล้วก็ทำมันไปพร้อมๆกัน จะแก้เป็นส่วนๆแก้เป็นตอนๆแก้เป็น part ๆอันนี้ยาก ครับมันต้องบูรณาการไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับในตอนที่7นะครับก็คงประมาณนี้ท่านใดที่มีประเด็นมีคำถามอยากพูดคุยอยากแชร์ อยากสอบถามอยากแลกเปลี่ยนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยังไงนะครับอาจารย์รบกวนพวกเรานิดหนึ่งนะครับรบกวนช่วย แชร์ไปให้เพื่อนได้เรียนรู้ แชร์ไปให้ลูกน้องหรือรุ่นน้องเราได้เรียนรู้ แชร์ไปสะกิดแผนกอื่นๆที่ทำงานไม่เป็นระบบแก้ไขไม่เป็นระบบได้เรียนรู้ไปกับเราด้วย แชร์ไปให้ HR ได้ทราบหน่อยครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีกระบวนการเรียนรู้รูปแบบนี้ เพื่อ เอาไปกำหนดเป็นแผนการฝึกอบรมประจำปี เพื่อเอาไปกำหนดเป็น training need หนึ่งของคนที่จำเป็นต้องรู้ ในช่วงวิกฤตนี้นะครับก็จะได้ถือโอกาสนี้ในการเข้ามาเรียนรู้เบื้องต้นผ่านรูปแบบการออนไลน์ผ่านรูปแบบออนไลน์ และถ้าต้องการให้อาจารย์ช่วย ออกแบบกิจกรรม <coughs> ออกแบบเวิร์กช็อปหรือทำแบบทดสอบไปให้ นะครับก็พูดคุยก็แจ้งมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน ไลฟ์ถัดไปหรือวิดีโอต่อไปนะครับ ยังไงฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับ